ท่านผู้ฟังก็ฟังไปเข้มข้นไปกำลัง กระชั้นกระชิดเข้ามาทุกที่นะครับคักแท้ๆอยู่ดอก โดนๆแต่มาเว้ามาคุยนิทานกับชาวบ้านจักเทื่อนี่มันรู้สึกว่า สนุกสนานดีเนาะครับเนาะเอา ฟังไปม่วนซื่นโฮแซวแซวแซวซาไป ขณะนี้ถือใจกระตบมือดังๆสวดๆเนี่ยลูกเสือชาวบ้าน <laughs> เรื่องต่อไปยังมีอีกครับเอา เรื่องนี้ก็เก็บมาคือกันละ หาสถิติการเกิดบ่ได้ผู้เว้าให้ฟังก็จำบ่ได้ เพิ่นเว้ามา ก็จำเอาไว้ครับอนุรักษ์กันไว้เว้าสู่กันฟังต่อไป ให้ชื่อเรื่องว่า ลิงกับแมงหมี่ ครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ เรื่องลิงกับแมงหมี่นี่ก็บ่แม่นอื่นไกลหยังดอกมีลิงตัวหนึ่งกับแมงหมี่ตัวหนึ่ง เขามาพูดว่าจามาปรึกษาหารือกันอยู่เป็นประจำ เพราะว่าสองตัวอยู่แต่พ้อกันเรื่อยต่างคนก็ต่างหากินคนละทางหาความสุขใส่ตัวเองเป็นคนละทางคือกัน เดินทางบนเส้นทางชีวิตอันขรุขระก็มีกันสบายอกสบายใจก็มี นั่นเขาเอิ้นว่าสัตว์โลกครับ แล้วก็มีมื้อหนึ่งลิงกัน มาพ้อแมงหมี่อีกแล้วครับอยู่จุดเก่าที่เขาเคยนัดกันไว้ ลิงมาเมื่อนี้มาแนวแปลก ทึ่งสั่นทึ่งสายทึ่งหนาวมาแล้วฮะเนี่ย สั่นวัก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 มา แมงหมี่บินมามาเห็น เมื่อเจ้าลิงในตัวเป็นอย่างก็ยิ่งสั่นจึงหนาวตัวไปตกน้ำใส่มามันเป็นน้ำธรรมดาเด้เนี่ยน้ำเนี่ยเหม็นก็เหม็นมันตกน้ำค่ำน้ำโคลนมันจะใส่นี่ว่าฉันว่า ปัดโตบอกแมงหมี่เอ้ยอันมึงบ่หูเรื่องอย่างน้อหนึ่ง ศาสตร์นี่ทั้งศาสตร์มึงไม่มีโอกาสมีความสุขกับของใหญ่คือทำเขาอย่างเถื่อดอกศาสตร์นี่ มึงสิมีความสุขอยู่ซั่นบ่เฮ้ยมึงตกน้ำอยู่โตสั่นวัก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 มันใกล้สิตายเลยตัวเนี่ย <laughs> แมงหมี่กันเหน็บแนมเข้าไปเนาะครับเนาะ มึงหูจักบ่ว่าซั่นว่าแมงลิงว่ากูไปเฮ็ดหยังมา กูฮู้แต่ว่ามึงไปตกน้ำมาแล้วเนี่ยน้ำสกปรกซ้ำนี่เว้าอยู่หั่นล่ะครับ กูสิเว้าให้ฟังเด้อที่กูโตเปียกหมดยอดว่านี่บ่เป็นหยังดอก วัดโธ่นั่นว่า คันหามึงเห็นที่กูอยากสิฮู้ว่ามึงสิมีความรู้สึกจังใดอยู่ซั่น โตน้อยๆจังกูลิงนี่ล่ะซั่น กูสามารถไปสีสร้างได้ซั่น โอ้ยโอ้ยโอ้ย มึงจะสะเว้าเรื่องสีเลยเฮ้ยทั้งแมงวีวัน เว้าเรื่องสีนี่มันก็พอใจบ่ ติดอกติดใจเท่าไหร่หรอกเว้าเรื่องสีสร้างนี่กูละค่อยแข็งขึ้นมาทันทีเลย <laughs> เป็นจังได๋ล่ะครับพังผ่านไปผ่านไปหลายๆเรื่องผ่านไปมีข้อคิดอีหยังแน่บ่ คันสนุกสนานกันให้สนุกสนานกันคลื่นเคร่งนะครับ ฟังเทปแล้วจะโยนเทปกับข้างฝานั่นยอมใจขาดแท้ๆเด้ <laughs> เรื่องต่อไปนี้ครับ ให้ชื่อเรื่องว่า อีแดงกับบักด่าง ครับอีแดงกับบักด่างก็เป็นเรื่องของหมาดีๆล่ะครับมีหมาอยู่สองตัวคือชื่ออีแดงก็ชื่อบักด่าง เรื่องของเรื่องก็ที่จะตั้งชื่อเรื่องว่าอีแดงกับบักด่างเกิดขึ้น ก็มีครอบครัวหนึ่งสองผัวเมีย อยู่ในชีวิตอันอัตคัดขัดสนพอสมควรในภายในบ้านของเราสองคนนั้น ต่างคนก็เสพติดไปคนละแนว ผัวติดกัญชา เมียก็ติดเหล้า ให้ว่าผัวขี่เหล้าเมียขี่กัญชาว่าสันแหม่เอา สิอยู่กันได้จังไดโปรดติดตามฟังมือกันนะครับ ผัวที่กันซ่านี่มีมามือหนึ่งเพราะกันหันกันซ่าสูบต่างคนต่างแยกย้ายกันไป เมียกับมาแล้วแท้ๆออกไปร้านตะโกพุ่นละครับไปกงสองกงสองกึ่งสามกึ่งก็อยู่ได้มือหนึ่งหนึ่ง รู้สึกว่าความปราเปรียวเกิดขึ้นภายในครอบครัวมันสิห่างมันสิเกิดขึ้นแล้วก็สิห่างเหินความสุขระหว่างสองผัวเมียที่เคยซึ่งเคยมีมาแต่ก่อน มีมือหนึ่งเพิ่งก็ดวดกัญชากับไปหลายบ้องสองบ้องสามบ้องผู้จะเป็นผัวนี่ก็ได้ เพลินนึกเคลิบเคลิ้มขึ้นมาทั้งกระด้างกับมาลุ่มว่ามันห่างเหินกันหลาย จริงอยู่สองผัวเมียนี่นอนอยู่ข้างเคียงกันอีกผู้หนึ่งเมากัญชาอีกผู้หนึ่งเมาเหล้ามันเลยเข้ากันบ่ได้ครับ เกิดร้องเพลงหาแนวระบายอารมณ์ออกมาตัวนี้ จำใจลานะอีหากิน ลาแล้วลาถิ่นละอีดอกทองยังยังยังเสียงหมาอีแดงยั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 งเข้ามาข้างๆว่าที่ร้องเพลงเพื่อนๆมันบ่แมนซะตัวบัดที่เนี่ย ก็เลยนึกได้ว่า เอาละย่างหาเมียมาสามรอบบ่พอเมีย มันก็ดึกพอสมควรแล้ว มาล่องรถซากับอีแดงมันจะน้อยเบิ่ง <laughs> บ่เป็นบ่สิแอบเอาหมาที่ว่าที่นี่ครับแน่นอนครับกระชาท้ายนายคนนั้น สิร้องริมรถกับหมาอีแดงมันจังน้อยมึงสิมีรสชาติ คือคนซ้ำใดอยู่สันว่า ว่าแล้วก็จัดการอีแดงกับวาร้อนสอนงายแง่งดากใส่ลูกเดียวเสร็จเรียบร้อย ด้วยความต้องการของกระทาชาติในคนนั้น มีความเพลิดเพลินร้องเพลงกลับบ้านคือเก่า ส่วนเจ้านางเมียนะครับพอต้องเมาเหล้าออกจากบ้านอากงออกมาก็ ลองลำเพื่อนเฉิบเฉิบมาโอ้ยน้อชายเด็กมาแล้วที่ลำลาเอิ้นสั่งเด็กมาแล้วที่ลำลาเอิ้นสั่งแม่สมหวังแล้วพี่จะสั่งพี่จะลาไปเตลิดเปิดเปิงไปซะแล้วละบัดที่เนี่ย คือเคลิบเคลิ้มขึ้นมากขึ้นกับอารมณ์ของผัวที่เกิดขึ้นนั่นคือกัน เห็นหมาบักด่างแง่งเขามาใส่นั่นแกงหาก็ใส่ เว้ย หาผัวมาหลายรอบแล้ว อารมณ์ยังมันเกิดขึ้นหมดแล้ว มันไปใส่บ่รอดเลยในชีวิตนี่ มันสิคลั่งตายเลย เลยล่อบักด่างเข้าไปอยู่ข้างๆกอกล้วยนี่แหละครับ เอาละตัดสินใจลองรสชาติของบักด่างมันกินน้อยมึงน่ามันจะมี ความมั่นความ ดีสนุกสุขสำนานเพลิดเพลินสำใดว่าง พ่อว่าแล้วก็จัดการเข้าไปด่างบักไอ้ด่างมันก็เฮ็ดให้ย่างวาร่อนสอนง่ายเห็นสวรรค์ร่ำไรร่ำไรผ่านไปอีกไร่หนึ่งแล้วครับ <laughs> อ้าวเท่ากับประสาทปลอดโปร่งพอสมควรพอได้บายคุ้มสูขึ้นล่ำเพิ่นเข้าบ้านตอน ไปสิมาส่งน้องพ่อควมทุ่งนาสตัวควมทุ่งนี่นะสิเสพี่สามทีกันพี่สายเอวดีละสีที่กันย่างได้ไปซะแล้ว ต่างคนต่างกัน ได้จัดการยังไปเรียบร้อย อ่อนเพลียไปตามๆกัน เขานอนพร้อมๆกันหลับไปพร้อมๆกัน ครับเขาสุนิทราด้วยความสุขสบาย กัญชาก็ได้ลิ้ม รสอันนั้นก็ได้กิน ทั้งสองคู่สองคน ตื่นมือมามือไม่ตกลงแรงมากคันซ่าก็มีสูบเงินสีซื้อเรากินบ่มีเป็นอีกมือหนึ่ง ต่างคนต่างนั่งไห้ก็หากัน แล้วก็คิดเคียดแค้นกับตัวเองว่าถ้าเป็นหยังเป็นคนแท้ๆจึงไปร่วมกับร่วมกับหมาเดินว่า ความคิดสองคนนั้นตรงกันขึ้นฮะเนี่ย ต่างคนต่างสิสารภาพกันว่ากล้าอยากอายกัน แล้วเมียเลยถามผัวมึงเจ้า อุกอังทางเท่ยังเท่ากระดอกเดียวเขายังไห้บ่เศร้า เจ้าก็คือกันละเท่าเอ้ยเจ้าไห้เรื่องหยัง ทั้งเมียบอกว่าเจ้าควรสิบอกข่อยก่อนข่อยถามเจ้าก่อน เอาสิดีกว่าจะเท่าหรือมาเอาจังไดมา ขอเชือกขออีหยังไม่ข่อยจักเส้นเนี่ย เจ้าเสียหยังข่อยสิผูกคอตายนี่นะ ข่อยเกิดมานี่เสียศาสตร์เกิดข่อยอยากตายข่อยไม่อยากอยู่โลกเนี่ย เว้ยเท่าจะเพิ่มตายให้ท่านได้ฟังเหตุผลของข่อยซะก่อนทั้งเมียก็ลั่งไว้บ่ ข่อยบ่อยู่ข่อยบ่อยู่ข่อยจะตายจากโลกนี้ไปให้ได้ ข่อยจะเป็นสัวซาที่เกิดมาเป็นคนหลาย เมียก็เลยถามมาเบาเป็นหยังแล้วเท่าบอกข่อยค่อยๆก็ได้ดอกข่อยเสียใจหลายให้ ข่อยได้ฟาดอีแดงไปเสียแล้วเทียหนึ่งเมื่อคืนนี่โอ้ย เท่า เจ้าว่าต้องเสียใจดอกข่อยก็ฟาดบักด่างไปเทียหนึ่งคือกัน
Ding dong, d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 ing.